I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อองเลโอนายักไหลรู้สึกเฉยๆบรรยากาศในแอนฟิลด์ไม่เห็นมีอะไรเลยขนลุกไหมอองเลโอนาตอบชัดหลังบุกถิ่นแอนฟิลด์เกมหนึ่งเดือดจากใจหลังหงเจาะไม่เข้าอองเลโอนาผู้รักษาประตูทีมแมนยูเปิดอกถึงความรู้สึกที่มีบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์หลังพาปีศาจแดงบุกมาเสมอลิเวอร์พูล 0-0 ในเกมหนึ่งเดือดในศึกพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาโอนาน่าสร้างผลงานเก็บ clean sheet ได้แม้ถูกเจ้าบ้านส่งบอลเข้ากรอบถึง 8 ครั้งจากโอกาสยิงทั้งหมด 34 ครั้งและที่สำคัญ หงแดงเลือกเปิดใช้งานอัฒจันทร์ทางฝั่งแอนฟิลด์โรดที่มีการเพิ่มความจุในเกมนี้อีกด้วยนะครับนั่นทำให้ทีมเยือนต้องเผชิญหน้ากับเสียงเชียร์ของสาวก The Kop ที่เป็นสถิติใหม่เกินกว่า 57,000 คนซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1949 ต่อข้อสอบถามถึงบรรยากาศในสนามซึ่งขึ้นชื่อลือชาในเรื่องการสร้างความกดดันให้กับทีมเยือนเมื่อกล่าวทีมชาติแคเมรูนเอ่ยหลังจบเกมกับ MUTV ว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยในทีมแมนยูคุณต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วผมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างผมคุ้นกับการเล่นเกมใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดอย่างที่ผมบอกเป็นเรื่องที่ยากมากที่เล่นที่นี่ในวันนี้เราเล่นกับคู่แข่งที่ดีแต่เราแสดงว่าเรามีนักเตะที่ดีการได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์คุณต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ในทุกๆนัดวันนี้เราได้1แต้มเราต่อสู้ร่วมกันมันแสดงเห็นถึง character แต่มันไม่ดีพอไม่สำคัญเลยว่าเราจะเล่นกับใครเราต้องชนะวันนี้เราโชคร้ายที่ไม่ชนะเราต้องรักษามาตรฐานให้สูงกันไว้ในด่านในวัย 27 ปีกล่าวทิ้งท้ายอย่างไรก็ดีนะครับโอนาน่าเคยเล่นที่แอนฟิลด์มาแล้วสมัยที่เฝ้าเสากับอาจักอัมสเตอร์ดัมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเดือนธันวาคมปี 2020 แต่ก่อความผิดพลาดจนเปิดโอกาสให้เคอร์ติส โจนส์ซัดประตูเดียวของเกมนะฮะ งงเลยกูรูอัดนูนเยสหยุดเล่นร้องเป่าให้จุดโทษกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากนะครับในจังหวะที่ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูอยู่แล้วในจังหวะที่หลุดเข้าไปของดาร์วิน นูนเยสกับลุยดิอาร์ตซึ่งทั้งสองคนวิ่งเหมือนจะชนกันนะครับแต่บอลทะลักมาที่ลุยดิอาร์ตแต่ว่าจังหวะนั้นนะครับนูนเยสสามารถเล่นต่อได้และยิงประตูนะครับแต่เขากลับหยุดเล่นและไปเรียกร้องขอให้ท่านเป่าเป่าจุดโทษให้ดาร์วินนูนเยสทำเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลงุนงงกันไม่น้อยนะฮะเมื่อเขาหยุดเล่นชั่วขณะเพื่อเรียกร้องเอาจุดโทษระหว่างเกมเสมอกับแมนยูโดยล่าสุดนะครับกูรูลูกหนังคนดังนะฮะนั่นก็คือเจมี่กาลาเกอร์และก็ทางด้านของแกรี่เนวิลซึ่งเป็นกูรูวิจารณ์บอลคู่แมนยูลิเวอร์พูลในค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเจมี่กาลาเกอร์บอกนะครับว่าแทบไม่อยากเชื่อสายตากับสิ่งที่นูเยสทำเลยเพราะเขาแสดงความคิดเห็นผ่านทางสกายสปอร์ตว่านูนเยสจะหยุดวิ่งทำไมและจะหยุดเล่นทำไม นายแค่วิ่งไปเก็บบอลแล้วยิงใส่ประตูที่มันโล่งๆก็แค่นั้นส่วนแกลลี่เนวิลก็ออกมาเสริมว่าเขานูนเยสคิดว่าเป็นจุดโทษแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดโทษนะพวกเขาคิดว่าดาโลและอัมราบักเข้ามาสกัดและบอกได้นูนเยสนะครับโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าใช้โอกาสเปลืองนะครับแล้วก็ ไม่สามารถช่วยลิเวอร์พูลได้นะครับเมื่อคืนนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับโอ้โห น่าเสียดายจริงๆนะฮะ ไม่มีอ้อมค้อมเจอร์เก้นคล็อปชี้เป้าตัวการทำลิเวอร์พูลเจ๊าแมนยู เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจหลังจบเกมพาทีมเสมอกับแมนยูในศึกแดงเดือดนัดล่าสุดนะครับวันที่ 18 ธันวาคมนะครับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชี้ชัดแมนเชสเตอร์เอาแต่ตั้งรับจนทำให้ศึกแดงเดือดเมื่อคืนนี้มันจบลงด้วยผลเสมอ 0-0 เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือผลการแข่งขันเราควรชนะเกมนี้วันนี้มันเจ็บปวดแต่มันก็ให้ข้อมูลหลายอย่างกับเราถ้าคุณเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมที่มีคุณภาพอย่างแมนยูและพวกเขาก็เอาแต่ตั้งรับมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเลยทั้งนี้นะครับจากผลงานดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลหล่นมาอยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนส่วนปีศาจแดงอยู่อันดับที่7 ฟูมิเนเซ่อาจเปลี่ยนใจไม่ขายอันแรในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หลังข้อเสนอที่ยื่นเข้ามานั้นไม่เป็นที่น่าประทับใจ อัปเดตข่าวรายงานล่าสุดนะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันแร หลังจากที่ ดีลการย้ายทีมของอันแรเตลินดาเดนั้นนะครับกองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลในวัย 23 ปีโดยมีรายงานว่าตอนนี้ทางด้านสโมสรฟูมิเนเซ่ทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ลิเบอร์ตาโดเรสมาหมาดๆนั่นกำลังมีความคิดที่จะเปลี่ยนแผนนะครับและอาจจะไม่ขาย อันแรออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หลังจากที่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าดีลการย้ายทีมของอันแรนั้นไม่มีสโมสรในยุโรปเข้ามายุ่มแย่งตัวและประเมินราคานักเตะแข่งกันตามที่พวกเขาคาดการณ์กันไว้ในตอนแรกฉะนั้นก็ทำให้ทางฟูมิเนเซ่นั้นมองว่าค่าตัวของอังรานั้นไม่น่าเป็นที่พอใจและอาจจะมีการเลื่อนการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไปในช่วงซัมเมอร์กลางปีหน้า เดี๋ยวตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางด้านของ Global นะครับสื่อยักษ์ใหญ่ของบราซิลก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ดูเหมือนว่ามีเพียงแค่สโมสรฟูแล่มทีมเดียวเท่านั้นที่ยื่นข้อเสนอมาให้กับทางฟูมิเนเซ่พิจารณาในขณะที่ทางสโมสรอื่นอย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลนั้นต่างก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อแข่งขันทางด้านราคาในดีลการย้ายทีมของอังราแต่อย่างใดแต่ทางฟูมิเนเซ่นั้นมองว่าการที่ยังไม่มีสโมสรไหนจริงจังกับดีลการย้ายทีมของอังราในครั้งนี้ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่ทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นยังไม่นิยมเสริมทัพผู้เล่นใหม่ในช่วงตลาดเดือนมกราคมเท่าไหร่เพราะเป็นช่วงกลางฤดูกาลและแทบทุกสโมสรน่าจะมีนักเตะทีมตัวจริง ที่ตัวเองพอใจอยู่แล้วดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงกลางฤดูกาลนั้นน่าจะไม่ใช่วิสัยทัศน์ที่เหล่าบรรดาผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกกระทำกันฉะนั้นทำให้ฤดูกาลนี้ทีมของอังกฤษนั้นไม่ดุเดือดตามที่พวกเขาคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกด้วยเหตุผลนี้นี่เองนะฮะทำให้ฟูมิเนเซ่นั้นอาจมองว่าอาจจะเก็บอังแรเอาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยจนถึงช่วงซัมเมอร์กลางปีหน้าเพราะถ้าตลาดซัมเมอร์เปิดทำการแล้วก็เชื่อได้ว่าน่าจะมีหลายสโมสรในยุโรปรุมแย่งตัวอังแรอย่างแน่นอนฉะนั้นจะทำให้เชื่อได้ว่าค่าตัวในการย้ายทีมของอังแรนั้นน่าจะพุ่งสูงตามไปด้วยอย่างแน่นอน แน่นอนว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่น่าจะมีความคิดที่จะเสริมทัพอังแรในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แต่อย่างใดแม้ว่านักเตะจะมีค่าตัวเบื้องต้นเพียงแค่34 ล้านปอนด์เท่านั้นแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าพวกเขาต้องการนักเตะที่พร้อมสำหรับการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกได้ในทันทีโดยไม่ต้องปรับตัวมากกว่าดังนั้นดีลการย้ายทีมของเจ้าปอมย่านั้นจึงมีความสำคัญมากกว่าดีลของอังแรนั่นเองนะครับแต่ทีนั้นก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าอังแรนั้นอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันถ้าหากมีข้อเสนอที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเป็นจำนวนเงินค่าตัวที่ทางฟูมิเนเซ่นั้นต้องการสำหรับตอนนี้สื่อดังจากบราซิลรายนี้ยืนยันว่าฟูมิเนเซ่ยังไม่มีการตกลงขายอังแรงกับสโมสรไหนทั้งนั้นและกำลังเฝ้ารอช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์กลางปีหน้ามากกว่านะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ